สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยแฟนเพื่อนครับพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับ พบกันอีกแล้วเช่นเคยในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหัวหุ้นรอบต่างๆรัฐไทยก็ดีเนาะ พบกันเป็นประจำไม่มีเว้นวันหยุดราชการครับพบกันในรอบของวันอาทิตย์ที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่าวันอาทิตย์ที่ห้าเนาะ long weekend เนาะหยุดสามวันเนาะ ใครเดินทางก็ขอให้ระมัดระวังนะครับเดินทางอย่าง ปลอดภัยเนาะครับแล้วก็ใช้ความระมัดระวังใจเย็นเนาะ หยุดสามวันรถน่าจะแน่นแหละอ้าว ก่อนจะพบแนวทางวันอาทิตย์เรามาสรุปวันเสาร์ครับใครเห็นใครปังทั้งสี่น้อย เฉพาะกิจครับศูนย์ห้าเก้าล่างสามแปดพิเศษครับ หกเจ็ดหกล่างเจ็ดหนึ่ง มีอาการเบลอเกิดขึ้น <laughs> ปกติครับเจ็ดสี่สามล่างสี่หกปิดท้าย วี ไอ พี หกหกสี่ล่างหนึ่งหก อืมอ่ะเด่นมาอยู่เนาะ เด่นไหลลงมาอยู่ครับอืมมารอบสุดท้ายนี่หายไปเลย สายวินก็เป็นไงมั่งไม่รู้เนาะสายวินสายรูดสาย เบิ้ลก็ไม่มาอ้าวต้องขออภัยเด้อใหญ่ใจนะครับ แหมแอดเองก็ลองเสี่ยงโชคไว้ กดสี่หนึ่งกับเจ็ดหนึ่ง แต่ด้านไปกดผิดรอบไปกดปกติวัสันโอ้ยเขียดไหล <laughs> เอออ้าวก็ตามแต่พอดีเนาะหวยไม่เข้าไม่หลุดก็ยังมาอยู่นะครับ เก้าห้าเจ็ดหกสี่สามปังปรียอยู่เนาะสายเจาะเราอ้าวตามแต่พอดีหวยไม่เข้าไม่หลุดครับ มาดูกันต่อครับแนวทางวันอาทิตย์ที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกแนวทางฮานอยมัดรวมเข้าสู่จอพิฆาตสี่นอยเราครับ ใครจะเฮงจะปังเศรษฐีคนใหม่จะเป็นใครสายเบิ้ลจะปังไหมใหญ่ใจปุ้ยเนาะจอยก็ดี มาวันนี้มาลุ้นกันเฮงไปด้วยกันเนาะวันอาทิตย์พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็มาลุ้นฮานอยด้วยกันเนาะหลายๆท่านก็ได้หยุดต่อเนื่องเนาะวันจันทร์ วันมาฆบูชาเนาะนักขัตฤกษ์อีกแล้วอ้าว ก็อย่าลืมนะครับไปทำบุญตักบาตรกันวันมาฆบูชาเนาะ พุทธศาสนาเราก็ยังคงไว้เนาะพี่น้องก็อย่าได้ละเลยกันอ้าว มา ลุ้นกันต่อแนวทางครับ เด่นรอบวันนี้จัดจ้านถือว่าดีแน่นอนนะครับวันอาทิตย์อะไรก็ไปไม่ได้แล้วก็ย้ำเสมอนะครับวันอาทิตย์กับวันเสาร์มันจะถอยหลังหรือมันจะออกซ้ำๆเลขเดิมๆอยู่นะก็ระวังให้ดีเนาะหรือตามรอบแต่ละรอบที่ผลออกมาก็ลองดูสายแปลงสายจับเลขก็ดีอ้าวนะครับ รับรองปังแน่นอนเนาะสี่แปดนี่มาแน่นอนสี่แปดอืมเอามั่นใจสี่แปดมาเนาะ พิเศษนี้ไม่รู้นะให้สองห้ามันจะมาสองแปดอีกเปล่ากับสองหก เมื่อวานนี้ให้ ให้ตัวหนึ่งมาตัวหนึ่งเนาะเมื่อวานนี้โอ้โหให้เจ็ดศูนย์ออกเจ็ดหนึ่งอย่างเงี้ย ให้หกห้าอะไรเงี้ยออกหกสี่สี่หกอย่างเงี้ย <laughs> เอามาดูวันนี้จะเป็นยังไงเนาะนอกตารางหนึ่งสองแปดห้ายังไงมารัวๆเรียกวันนะครับตั้งแต่เช้ายันดาวโจนนำไปใช้ได้ทุกหวยรอบนะไม่ว่าจะเป็นหุ้นอะไรก็แล้วแต่นำไปใช้ได้นำไปใช้ได้เลยครับ เจาะชื่นชอบให้แล้วเนาะ เบิ้ลหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดแปดนะครับอ้าวสามตัวให้สามชุด มามันต้องปังมั่งแหละวันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะ สามชุดลืมนะตัดเล่นด้วยเด้ออ้าว เวลาไปก็ไปสามกลับด้วยเด้อสามตัวจะได้ไม่เสียหายเนาะมี เอฟ ซี บางท่านก็แทงห้าบาทหกบาทเองก็นั่นแหละครับนั่นแหละเงินทั้งนั้นเลยครับ อ้าวขอให้ปังสีน้อยวันอาทิตย์ครับเย็นย่ำเราร่ำรวยกันต่อโอ้ยอุบลคือลมเนี่ยเนาะ ลมหนาวอุบลมาอีกแล้วครับสองวันมาละ ขอให้ร่ำให้รวยครับอ้าวขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่รับชมนะครับยังไงก็ดูแนวทางแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นแนวทางเป็นกำลังใจให้แอดมินเนาะอ้าวเฮงๆปังๆถูกหวยเด้อ